ມ່ວນແທ້ນໍບ້ານຂ້ອຍ ໃຫຍ່ຫຼືນ້ອຍພ້ອມສາມັກຄີ ພໍ່ບ້ານ ປກສ ໜ້າທີ່ ເພິ່ນກໍມີທິດສະດີກວ້າງຂວາງ ກະດີບໍ່ຕ້ອງຄຶດໃສ່ ຖືວ່າປອດໄພນອກໃນບໍ່ຫ່ວງ ສະຫະພັນແຂ່ງຂັນກັນຊ່ວງ ວຽກງານບໍ່ຫ່ວງ ສຳເລັດທຸກ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะทาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ Reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่ก็จะมา Reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ Reaction ในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องต้นหอมผักชีมากเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะ เพลงนี้ก็มีชื่อว่า ชุมเหล้าบ้านเรานะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือคุณบุญมีสีสมบูรณ์นะคะ เพลงนี้จะเพราะแล้วก็จะซึ้งแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะได้ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ ชุมเหล้าบ้านเรานะคะ ไปค่ะ ขี่จักรยานไปแล้วค่ะ มาฟังเพลงแนวลูกทุ่งทุ่งหน่อยนะคะ ซิ่งรถอีแต๊กมาเลยนะคะ <laughs> สองเศร้าบักสองเศร้า
ມາພວກເຮົາມາເປັນຊາວນາໝໍທິດໝໍສຽງ ມາຊຸມເຫຼົ້າກັນຢູ່ຖຽງ ນີ້ຄືສຽງສະຫວັນຊາວນາ ເສດຈາກການເກັບກ່ຽວ ເອີ້ນເອົາສ່ຽວມາດື່ມສຸລາ ຟົດຟື້ນມ່ວນຊື່ນແທ້ນາ ມ່ວນຊື່ນແທ້ຫາ ຊາວບ້ານຫຼັກໄຊ ມ່ວນແທ້ນໍບ້ານຂ້ອຍ ໃຫຍ່ຫຼືນ້ອຍພ້ອມສາມັກຄີ ພໍ່ບ້ານ ປກສ ໜ້າທີ່ ເພິ່ນກໍມີທິດສະດີກວ້າງຂວາງ ກະດີບໍ່ຕ້ອງຄຶດໃສ່ ຖືວ່າປອດໄພນອກໃນບໍ່ຫ່ວງ ສະຫະພັນແຂ່ງຂັນກັນຊ່ວງ ວຽກງານບໍ່ຫ່ວງ ສຳເລັດທຸກທາງ ມາເດີ້ມາກິນເຫຼົ້າ ຊຸມຜູ້ເຖົ້າຊາຍໜຸ່ມຊາຍກາງ ສະມາຄົມເຮົາບໍ່ຕ້ອງຍ່າງ ໄປຕາມທາງຂີ່ລົດໄຖນາ ມີຮອດວົງໝໍລຳ ຢູ່ປະຈຳຫຼັກໄຊນີ້ນາ ກາງຄືນໄດ້ພາ ກັນມາ ພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາ ຟັງໝໍລຳບ້ ານ
รำวงย้อนยุคค่ะ หมอลำบ้านเรานะคะ
ເຮົາ จังว่าโอกาสมื้อนี้ทั้งพ่อสีพ่อมีพ่อแดงปกสเฮาก็แข็งแรงยามมื้อแลงมากินสุราบ่มีอีหยังดอกเพื่อนทุกทุกเฮือนบ่มีปัญหา วิจากเกี่ยวเข้าหาปลามาดื่มสุราม่วนซื่นบ้าน เฮา มาเด้อมากินเหล้าสมผู้เฒ่าชายหนุ่มชายกลางสมาคมเฮาบ่ต้องย่างไปตามทางขี่รถไถนา มีหดวงหมอลำอยู่ประจำรักไสนี่นา กลางคืนได้พากันมาพร้อมหน้าพร้อมตาฟังหมอลำบ้าน เฮา จังว่าโอกาสมื้อนี้ทั้งพ่อสีพ่อมีพ่อแดงปกสเฮาก็แข็งแรงยามมื้อแลงมากินสุราบ่มีอีหยังดอกเพื่อนทุกทุกเฮือนบ่มีปัญหา วิจากเกี่ยวเข้าหาปลามาดื่มสุราม่วนซื่นบ้าน เฮา
<laughs> แล่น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  <laughs> โอ้ยหามขึ้นรถแล้วจ้า <laughs> ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเพลง ชุมเหล้าบ้านเราเนาะ เพราะมากเลยนะคะเห็นแล้วก็คิดถึงบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะก็ชีวิตแบบบ้านๆเราเนาะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะไม่วุ่นวายเหมือนในเมืองใหญ่ๆนะคะก็ ใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายเนาะตอนเย็นมาก็ตั้งวงกินเหล้ากันอะไรประมาณนี้เนาะตามเนื้อเพลงนี้นะคะเพราะมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณน้องต้นหอมผักชีอีกรอบหนึ่งเลยนะคะที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะคะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะมากเลยค่ะก็ฝากติดตามผลงาน ของ คุณบุญมีศรีสมบูรณ์เอาไว้ด้วยนะคะสามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะก็เป็นช่องของคุณบุญมีนะคะศรีสมบูรณ์ตามด้านบนนี้เลยค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของศิลปินเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะเจนนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กระดิ่งดิ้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 งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปนะคะหากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดนะคะเจนต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะเจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ เพลงไหนนะคะที่สามารถ reaction ให้ได้เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ ช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ reaction ให้แน่นอนค่ะ วันนี้คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ หากเกิดการผิดพลาดประการใดเจนนี่ต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย